ก็มันมีน้อย มีน้อยมากไม่ใช่น้อยธรรมดาด้วยในโลกเนี้ย ส่วนมากก็จะไปอ้างครูบาอาจารย์อ้างว่า ครูบาอาจารย์อะไรล่ะอย่างหลวงปู่ดุลอย่างเงี้ย ท่านพูดหยุดคิดถึงรู้ นะท่านก็พูดเกี่ยวกับความคิดงั้นนะ เพราะฉะนั้นพวกที่เข้าไปถึงตรงนี้ความหยุดคิดได้ถึงได้เคารพท่านว่าท่านพูดตรงแล้วถูกแล้ว ไม่มีใครไม่พูดหรอก ครูบาอาจารย์เนี่ย นะ ถ้าพูด เขาเห็นเหมือนกันมันก็ต้องพูดเหมือนกันอ่ะไม่มีความขัดแย้งหรอกคนที่ขัดแย้งคือมันเห็นไม่ตรงกัน เข้าใจไหม ถ้าเห็นตรงกันเห็นเหมือนกันเนี่ยนะ เห็นเหตุมันเนี่ย เหตุของทุกข์เนี่ยก็คือใจความคิดเนี่ยไม่ใช่ทุกข์นะ